สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิง AutoLift TECH ครับ
ตั้ม AutoLift TECH ครับ
ครับพี่ตั้มอุ้ยลืม
ต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ
ต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ
อ่า
โอเค
โอเคน้องหญิง
วันนี้นะครับเราก็จะพามาดู
ครับ
อ่าวันนี้เรากำลังติดตั้งรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า
ครับ
ใส่อะไรครับพี่ตั้ม
เรียกได้ว่าเป็น High End Audio System Installation ครับน้องหญิง
โอ้ยาวมากเลยแปลด้วย
แปลก็คือเป็นการติดตั้งชุดเครื่องเสียงระดับ High End ครับ
Hi End นี้มัน high ขนาดไหนพี่ ชุดนี้เท่าไหร่
High แบบ สุดๆไปเลยชุดนี้ตรงรุ่น บี เอ็ม
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ชุดนี้
สี่หมื่น ใช่ไหม
คู่เปล่า
คู่ละ
นะครับคันนี้นะครับติดอยู่นะครับ ลำโพงนะครับ Focal
ครับ
ตรงรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า
ครับ
ทั้งหมดชุดนี้ที่เราติดนะครับ
ครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นสาม
อ๋อเอาเอาเต็มเลยใช่ไหมโอเค
สามพันบาทใช่ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่
นี่เปิดเฟสใหม่ด้วยน้องอิงก่อนเข้าไป
เทรนใหม่ในช็อป Focal ของเรา
เราเนี่ยมีลำโพงให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับเป็นลำโพงระดับโลกเนาะไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรือว่าเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ยิ่งกว่าบอลโลกอีกนะ
ใช่ ไป
<laughs>
เราพาไปดูเลย
เยอรมันก็มีอิตาลีก็มีฝรั่งเศสก็มี
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราทำลำโพงไทยไหมไทยแลนด์
ก็ดีนะ
<laughs> นี่ เนี่ยคือช็อป Focal ของเราจะประกอบไปด้วยนี่ครับรุ่น
ใช่
พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ เป็นตัวขายดีหน้าไม้
ใช่ตัวนี้ขายดีมาก
ใช่ครับ เนี่ยแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวยูโทเปียนะครับให้ฟังนะฮะแล้วตัว K Series นะครับพร้อมกับลำโพง Rainbow ด้วยครับจากเยอรมันนะฮะ นะ
แล้วก็มี processor musway ด้วยนะครับ
ฮะ มัดมัดมัดเวไว้ มัดพี่เวของเราไว้เหรอ
ครับ โอ้โห
<laughs> นี่ก็จะเป็นโชว์ในส่วนของสายไฟ
ครับ
ฟิวต่างๆนะครับ
ครับผม
ช็อปใหม่ของเราเองนะฮะ คลอดแล้ว
ใช่นะครับระบบ
นะครับ
High End เนาะ
ใช่ครับจะมีให้ฟัง
สายไฟแล้วก็ใช้ของดีนะครับ
ใช่ครับ นี่จะเป็นตั้งมีตั้งแต่ชุดเริ่มต้นเลยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยครับ จะมีแบ่งเป็น gen ต่างๆนะฮะเลเวลหนึ่งเลเวลสองและเลเวลสาม
Integration อี อาร์ ไอ แล้วก็ Performance นะครับ
ใช่ครับ Integration เนี่ยคือเหมือนกับลำโพงแบบจะเป็น
รวม
ตัวเริ่มเริ่มต้นก่อน
ใช่
นะผมก็จะเริ่มตั้งแต่คู่ละอ่าเท่าไหร่ หมื่นกว่าบาทนะฮะไปถึงโซนนู้นนะฮะ
ใช่ครับ
Performance ก็จะเริ่มที่
ใช่
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
ครับผม
นะแล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับที่ขายดีก็คือ Utopia นะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้ ก้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับ
สุดยอดนะครับ
โอเคเนี่ยในส่วนของยูโทเปียแล้วก็ในส่วนของตัว มิวมิวเวมิวเวมัสเวนะฮะก็คือจะเป็นในส่วนของตัว
ใช่ครับ
Power Amp นะครับซึ่งจะมี Processor ในตัวนะครับพี่ตั้ม
ใช่ครับ
ก็จะมีหลากหลายราคานะ
ใช่
เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจนถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่นิยมติดใน Majesty รุ่นหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ คือข้อดีของมิวมิวมิวเว musway เนี่ยก็คือว่า
ใช่ครับ
จะมี plug and play ตรงรุ่นครับ for Honda for Ma อ่า
สุดยอด สุดยอดโตโยต้า
for Toyota ใช่ครับ for บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เหมือนเหมือนซีรีส์ห้าคันนี้ที่ติดอยู่ก็คือจะเป็น plug and play ตรงรุ่นเนี่ยครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู
โอเค เราพาไปดูในรถดีกว่า
ใช่ครับ คือจุดจุดขายอะของตัวนี้คือมีปลั๊กตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นต่างๆ
ใช้คำว่า Plug and Play ไม่มีการตัดต่อสายไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม ใช่กำลังกำลังติดตั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นลำโพงเดิมนะให้ดูลำโพงเดิม
ขอดูลำโพงลำโพงเดิมของ
นี่
บี เอ็ม หน่อยครับ
บี เอ็ม นะลดราคา หลักสามล้านถึงห้าล้านบาท
ให้ดูตูดลำโพง
ให้ดูตูดลำโพง นี่แล้วก็มาดูในส่วนตัวใหม่ที่เปลี่ยน นี่ตัวนี้ตัวนี้
เทียบกันให้เห็นเลยเลย
เทียบกันนะ อันนี้คือยูโทเปีย
เอาดอกมา ใช่
อันนี้ของเดิม
ได้
อ่า
โอ้โห คนละเรื่องนะฮะ
คนละคนละแบบเลยไม่ต้องถามนะว่าเปลี่ยนแล้วเสียงดีไหม
ใช่
<laughs> ดูจากตัวลำโพงก็ตอบอย่างชัดเจนแล้วนะฮะ
ครับ
โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของซับ
ซับ
นะครับ
เนาะ
โอเคไป ลองไปดูงานอื่นกันต่อนะครับ
ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งอยู่
ติดตั้งอยู่ใช่ฮะ น้องบอกลูกค้านะ เดี๋ยวแจ้งชำระเงินด้านในได้เลยนะครับพี่
เดี๋ยวว่าจะเอาของ
นะจ๊ะ เดี๋ยวขอไลฟ์สดสักหนึ่งโอเค
โอเคครับ แล้วที่เดี๋ยวผมจะอัปเดตงานนะ
แล้วก็มาดูในส่วนของคันคันนี้บ้าง
เอาอันนี้ก่อน เอาไปไปโซนลำโพงก่อนดีกว่าคันนี้น้องอิง
อ่า
Toyota Fortuner ครับ เข้ามา ทำอะไรครับ
Toyota Fortuner คันนี้ติดอะไรครับติดลำโพง ที สิบ ของ Audison
โอ้โห
ที สิบ อีกแล้ว
ครับ
ขอบอกว่าคันนี้ เป็น Fortuner คันเดียวและคันแรกในประเทศไทย ที่ติดลำโพง ที สิบ นะครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
ถ้ามาเจตตี้เนี่ยผ่านมือเราไปแล้วสองคันแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าที่อื่นติดไหมแต่ถ้าเป็น
ใช่
New Fortuner คันนี้คือคันเดียวและคันแรกในประเทศไทยที่ใส่ลำโพง ที สิบ
โอ้โห
อ่าและจะเป็นคันเดียว ที่ใส่ ที สิบ ถึงสามทาง
พี่อยากฟังเลยอ่ะคันนี้
<laughs> ใช่
มันสุดจริงๆอ่ะน้องหญิง
ใช่ครับคือเหมือนเหมือนมาเจตตี้ที่เราใส่มันคือลำโพงสองทางใช่ปะ
ครับ
ก็มีตัวเสียงกลางและตัว tweeter
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยลูกค้าเพิ่มตัว อีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นสามทาง จะเป็นคันเดียวเลย
ไปให้สุดนะครับ
ไปให้สุดครับนะฮะ เจ้าของรถบอกว่าผมขอจัดหนักๆ จริงๆ คันนี้ก็ติดลำโพงไปกับเราแล้วนะครับ
ใช่
แต่ลูกค้ามาอัปเกรดเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดยกยก
ก็คือมีการ damp full damp ทั้งคันแล้วล่ะ
ใช่พูดง่ายๆว่ายกเครื่องพี่ตั้ม
นะครับ ได้พี่พาไปดูอ่าการ
เปลี่ยน
damp ด้วยนะครับ คันนี้ก็ damp ทั้งคันไปแล้วสำหรับ
ใช่ครับ
damp สองชั้นด้วยที่ประตูนะฮะ
ใช่ครับ
เป็น damp ของเอส
แล้วก็เปลี่ยน
ซี พี
เปลี่ยนสายไฟใหม่นะพี่ตั้ม
ครับ
สายไฟนี่เป็นชนิดไหนนะฮะ
ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Connector Connection ครับ เป็นตัวชุบเอ่อเงินครับ เรารู้กันรู้ดีอยู่แล้วว่าเงินดีอยู่แล้วนะฮะ
โอเค
ถ้าสายไฟที่ Auto Reflex ใช้เนี่ยมาตรฐานของเราเป็น copper ก็คือเป็นทองแดง
อ๋อเป็นทองแดง
ใช่ แต่ว่าตัวนี้พิเศษใช่
ลูกค้าอัปเกรด
อัปเกรดแม้กระทั่งสายไฟนะครับ
ใช่ครับ
ให้เป็นตัว silver นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว processor เนี่ย ใส่เป็นตัว Forza
ครับ
Forza เนี่ยจะเป็นตัวที่ท็อปสุดของทางทาง Audison นะฮะ
ก็คือเซตนี้คือสุด
ไม่ใช่ Forza นี่เวอร์ Virtuoso
ครับ
เออน้อง
โอดิโซโอดิโซ
น้องจำผิด
Audison เป็นลำโพงของอิตาลีนะครับแล้วตัวลำโพง
<laughs> ใช่ครับ
Thesis เนี่ย Thesis ที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็เป็นลำโพงที่ Audison ทำขึ้นมาได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ครับ คือ thesis ไง
ใช่
เหมือนเราอธิบายกันบ่อยๆนะว่า thesis คือโปรโปรโปรเจกต์จบของ
วิทยานิพนธ์
Audison อะเขามีอะไรก็จะใส่เข้าไป
ครับ เดี๋ยวจะมาลงที่ Toyota Fortuner คันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือแบรนด์อิตาลี เมื่อกี้เราไปดูเมื่อกี้คือแบรนด์ฝรั่งเศสอ่า
ฝรั่งเศส กับเยอรมันนะครับ
กับเยอรมันนะครับ
แล้วก็ที่จอดเด่นอยู่ตรงนี้เลยน้อง เจียว จี แอล ซี ฮะลูกค้าจะกลับอ่ะ
จี แอลซีสองสองศูนย์ ดี ครับ ลูกค้าเข้ามาติดเป็นชุดฟิล์มกันรอยภายใน ชายบันได แล้วก็ชายฝาท้ายครับ
เรียกได้ว่าป้องกันจุดเสี่ยงทั้งหมดนะครับ
ถั่วต้มครับพี่ตั้ม นี่ นี่ไง
อย่างที่เราแนะนำกันมาเนาะฟิล์มกันรอยของเรานะครับ เป็น พี พี เอฟ เกรด พี ยู นะครับน้องหญิง
นี่
ฟิล์มเนี่ยมันมีสองเกรดน้องหญิงมีพี
ครับ
วี ซี กับ พี ยู
ใช่ครับ
ถ้าเป็น พี วี ซี เนี่ยเรารู้อยู่แล้วถ้าเวลาตากแดดเนาะมันก็จะเหลืองกรอบ
ใช่ครับ
แต่ พี ยู เนี่ยไม่เหลืองกรอบ
ก็คือจะ ใช่ครับ คือมันจะน้อยมากในส่วนของคราบกาว
ใช่
เวลาติดใช้น้ำติดนะครับ ถ้า พี วี ซี เนี่ยมันเหมือนเหมือนพี่ตั้มเอาสติกเกอร์ใสมาติด
ใช่
มันคือสติกเกอร์ใสนะแล้วก็ต้องใช้ไดร้อนเป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเนี่ยเราใช้น้ำนะครับ
ใช่ แล้วก็รีดเอานะครับ
ใช่ครับ แล้วในเรื่องของความความหนาบางผ่านฟิล์มเนี่ย พี่ตั้มรู้ไหมฮะว่า พี วี ซี กับ พี ยู พี ยู เนี่ยต่างกันยังไง
ครับ
พี วี ซี เนี่ยเวลาความร้อนนะครับ โดนรถเราอ่ะ มันจะความร้อนมันจะไม่กระจายผ่านฟิล์มมันจะอั้นอยู่อย่างนั้นนะมันเลยทำให้รถเหลือง
ถ้าอย่างนั้นสีของรถก็เป็นอันตราย
ถูกต้องครับ เพราะมันจะไปกิน liner ของรถนะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น พี ยู
ก็คือความร้อนเนี่ยมันจะกระจายได้ดี
ครับ
นะมันจึงมีอายุของมันเหมือนกัน
แล้วมันก็เลยมี self healing
ถูกต้องครับ
เวลาที่เรามีรอยรอยขีดข่วนหรือว่ารอยขนแมว
ใช่เพราะว่าความร้อนกระจายได้ดีไง
ใช่
พอโดนแดดปุ๊บมันก็ self-healing ตัวเองขึ้นมา แต่ถ้าเป็น พี วี ซี นะครับ เป็นรอยขนแมวเนี่ย ยากมาก
จบเลย
เพราะว่าอะไร พอคราบกาวมันเยอะแล้วความยืดหยุ่นนะฮะ มันไม่มี
ครับ
ครับผม ไป
และยังมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งน้องหญิงมี hydrophobic ด้วย
ครับ ใช่
อ่าก็คือ
อ่า
ใบบัวนะครับหยดน้ำไม่เกาะนั่นเองนะครับ
ที่สำคัญเงาตาแตก
ใช่
glossy นะมีความ glossy
ใช่ครับ
อ่า
ดูไม่ออกเลยว่าตรงนี้ติดฟิล์มไปแล้วนะครับ
อ่าดูออกดูผ่านดูไม่ออกแล้วต้องแบบเพ่งอ่ะ
ใช่ต้องต้องมาดูเพ่งดูแล้วก็ใช้มือแล้วใช้มือสัมผัสดูครับถึงจะทราบว่าติดฟิล์มไปแล้ว
ต้องเพ่งใช่ ใช่ครับแล้วลูกค้ายกกระปุงกระเป๋าขึ้นไปข่วนโดนไม่มีแน่นอนฮะ
ใช่รอยล้อรถเข็นเดินทางอะไรเงี้ยก็ป้องกันได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ปิดปิดประตูชาบิดูบิดูวับนะครับแล้วก็จะมี
อ่ะแล้วที่จอดอยู่ฝั่งนี้น้องหญิงเห็น
มาเต้ครับมาเต้
ก่อนก่อนมาเจตี้เห็นซ่อนอยู่คันหนึ่ง เอช อาร์ วี
เออแอบอยู่แอบอยู่คันนี้ ติดฝาท้ายไฟฟ้าครับ
L U L โอเคช่างกำลังทำงานติดตั้งเป็นชุดประตูท้ายไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับจริงๆมีอีกคันนึง แรปเสร็จแล้วเงาวับเลยนะกำลังกำลังใกล้ละใกล้เสร็จละใช่ใช่
เหรอ กำลังเก็บงานอยู่วะ เรามาฝั่งนี้บ้างเห็นมาเจสตี้จอดอยู่ตรงกลางเลยน้องหญิง
แดมทั้งคัน ชุดเครื่องเสียงอ่า Hertz ของ
อ่ะคราวนี้มาฝั่งอิตาลีอีกทีนะเป็นของเฮิร์ตนะครับ
อิตาลี อิตาลี ประเทศประเทศเดียว audison
ใช่ เนี่ยลูกค้ามาที่เนี่ยได้เลือกชุดเครื่องเสียงนะครับ high-end หลากหลายแบรนด์มากนะครับไม่ว่าจะเป็น Focal ฝรั่งเศสนะครับ Rainbow เยอรมันแล้วก็ Hertz กับ Audison ของอิตาลีนะครับเนี่ย
คันนี้ก็เปลี่ยนชุดสายไฟเหมือนกันนะ
ใช่
เนี่ย
นี่เรามาให้ดูครับนี่ ตัวนี้จะเป็น passive
ใช่ครับ
นี่ฮะ
ลูกค้าเปลี่ยนสายไฟหมดยกคันเลยครับ
ครับ
ครับสองหมื่นบาท
ใช่ครับสุดยอดมากๆครับคันนี้นี่นะฮะเป็น
นี่ฮะ
silver ทั้งคันนะครับแล้วก็ damp เอส ที พี นะครับ damp อยู่แล้วทั้งคันนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
กำลังทำ
Mille Legend
มิลเล่ลีเจนนะครับ
ครับเอ็ม แอล เค
เอ็ม แอล เค หนึ่งหกห้าจุดสามแล้วก็คู่หลังเป็น
ครับ
เอ็ม พี เค
เอ็ม พี เค ใช่
หนึ่งหกห้าจุดสาม
แล้วก็ใส่
ซับ
บิดเอ พี สี่จุดเก้า นะครับ
ใช่ครับไป
ซับ สิบ เอส
สิบเอสขายดี
อ่ะคันนี้รับชุดหัวด้วย
เออใช่ใช่ลืมลืม
ชุดหัวชุดหัวชุดหัวเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้อีกทีแต่ว่าคันนี้ wrap ชุดหัวไปแล้ว
แล้วแล้ว
ชุดหัวก็
เราต้องทำอย่างอื่นยังไงแล้วค่อยมาคลีนทีเดียว
ใช่
ทำความสะอาด
เงาวับเลยนะครับฝากระโปรงหน้าแก้มหน้าซ้ายขวากันชนหน้าและที่สำคัญไฟหน้านะครับผม
ใช่ครับ
ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดให้อีกทีคันนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ทำชุดลำโพงเครื่องเสียงให้เสร็จก่อนนะครับ น้องหญิงครับพี่เห็นมาเจตี้จอดอยู่ข้างในอีกสองคันครับน้องหญิง
คันนี้
มาในโซน wrap แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงนะครับ
คันนู้นลูกค้าอยู่หาดใหญ่
โอ้
ออกรถที่กรุงเทพ
ครับ
ก็
นครศรีป่ะ
ไม่หาดใหญ่
เอาหาดใหญ่เลยฮะ
หาดใหญ่กับนครศรีไงจอดข้างกัน
โอ้โหสุดยอดนะครับพี่น้องชาวใต้
คันใหม่นี้มาจากหาดอ่าหาดออกรถที่กรุงเทพลูกค้าเป็นคนหาดใหญ่ลูกค้ายังไม่ได้เจอรถเลยนะ
ครับ โอ้โห
ก็คือบอกบอกเซลล์เลยว่า ให้ AutoLift Tech เนี่ยรับรถแทนเลย
ครับ
แล้วก็ให้เราแต่งแบบจัดเต็มให้เลย
สุดยอด
แล้วก็สไลด์ไปส่งที่หาดใหญ่
จัดไป
ลูกค้าคือต้องขอบขอบคุณมากนะ ขอบคุณพี่เมย์
ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจ
ที่ให้ความไว้วางใจ
นะครับ
คือเราเซลมาส่งเซลล์ตามหาใหญ่เลย นึกว่านึกว่าเราอ่ะเป็นลูกค้าจะให้เราเซ็นรับรถ
โอเค
เนาะเราก็ตรวจรถแทนลูกค้านะครับ
ครับ
โอเค
ล่าสุดก็เพิ่งส่งไปที่ประจวบนะเรียบร้อย
นี่ฮะ
ลูกค้าไม่เห็นรถเลย
อันนี้ก็ออกรถหาดใหญ่นะ แต่ว่าเป็นลูกค้าเนี่ยบ้านอยู่นครศรีธรรมราช
ทะเบียนสงขลา
ทะเบียนสงขลา
<laughs>
ส่วนคันนี้เนี่ยตามที่แจ้งครับยังยังไม่ได้
ทะเบียนเลย
ใช่ เพราะว่าเราทะเบียนต้องไปที่นู่นนะครับ ลูกค้าก็รอ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับ
นี่ ถ้าสังเกตเห็นไหมฮะที่อิงบอกว่ามีความ glossy ก็คือเงานะครับเงามาก
โหเงามากเลยขนาดนี้แบบยังไม่ทันได้ลงแบ็คขัดอะไรเลยเนาะเงาวับเลย
ใช่ครับเดี๋ยวให้พี่อาตั้มพาไปดูด้านหลังฝั่งนู้นด้วยฮะ
ได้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  ได้ครับ เนี่ยดูตรงนี้เลยเงามากเลย
เดินนำเลยครับ
เงามากเลย เชิญเลยครับ เงามากเลยน้องหญิง
ครับพี่ตั้ม
ไม่ต้องเคลือบแก้วเลยอะจบ อ้าวคันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยครับนี่ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มีพรมด้วยโอ้พรมหกดีนะครับเข้ารูป สวยงามนะครับ สวยงามมากๆคันนี้ก็ติดเครื่องเสียงนะฮะน้องหญิงชุดใหญ่เลย
ใช่ครับ คันนี้ติดเป็น เอ็ม แอล เค หนึ่งหกห้าศูนย์จุดสาม นะครับ คู่หน้าคู่หลังเลยครับพี่ตั้มเป็นตัวท็อปของ Hertz นะฮะ
ครับ
เหมือนเมื่อกี้คันเมื่อกี้ที่ติดเนี่ยก็คือ เอ็ม แอล เค
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกห้าจุดสาม
ครับ
จะเป็นรุ่นตัวเหมือนตัวรองท็อปอะครับพี่ตั้ม
ครับผม
แต่ถ้าแต่คันนี้ลูกค้าเล่นใหญ่จัดเต็มเอาตัวท็อปไปเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็คือ เอ็ม แอล เค หนึ่งหกห้าศูนย์จุดสาม มันจะมีเลขศูนย์มาด้วย เป็นรุ่นใหญ่กว่านะครับ
ครับโอ้คันนี้พรมสีสวยนะ
ครับ
คันนี้ชุด entertain เป็นอะไรครับน้องหญิงเห็นเป็นจอเดิมอยู่
ชุด อ่าชุด Entertain เนี่ยเพิ่มเป็น interface Android นะครับ
แล้วก็เห็นมีเพิ่มจอเพดาน
จอเพดานมีบันไดสไลด์ e-board นะครับ
นี่บันไดข้างนะครับ
เยอะเยอะเยอะแล้วก็มี ในส่วนของกล้องกระจกด้วย กล้องกระจกถ้าเป็น Majesty เนี่ยจะเป็นกระจกธรรมดามาครับพี่ตั้ม
ครับ
แล้วก็คันคือเรามันมีรถเคยเคยเราเห็นรถเอาผาดไหม เอาผาดจะมีกล้องที่เป็นสามารถดูภาพได้ทั้งหน้าและหลังอยู่ที่ กระจกรถ ตัว Majesty ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ
คันนี้ แล้วคันนี้ใส่ซับเป็นตัวไหนครับหญิง
ตัวนี้ใส่ซับเป็นตัว เอ พี บี เอส แปด เอ เอส ครับ
อ๋อเราลงไว้ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่เห็นตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับก็คือใช่
อยู่ตรงนี้นะครับ
คืออย่างนี้ครับเราจะมีซับสองตัวตัวหนึ่งที่เราลงคือ
ครับ
เอ พี บี เอส สิบ เอ เอส
ครับ
ก็คือต้องไปไว้ที่เบาะหลัง
ครับ
นะแต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันจะต่างในส่วนของ ดอกขนาดนะ อันนั้นจะเป็น สิบ นิ้วไง
ครับ
สิบ เอ เอส
ส่วนตัวนี้ก็แปดนิ้ว
ตัวนี้คือแปด นิ้วครับ จะลงได้ใต้เบาะพอดีนะฮะ
อ๋อ
จุดต่างนะ จุดที่ต่างก็คือในส่วนของกำลังขับครับพี่ตั้ม
ครับ
สิบ เอ เอส เนี่ยกำลังขับค่อนข้างจะเยอะกว่าอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัว แปด เอ เอส เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์
ครับ
นะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาอยู่นะครับทั้งคู่
ใช่ครับเอาอยู่ครับ เอาอยู่ เพราะว่าเป็นซับที่มีมีมีแอมอยู่ในตัว
โอเคครับเดี๋ยวให้น้องหญิงพาดูรถก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปคุยลูกค้าแป๊บ
ได้ครับ ได้ครับพี่ตั้ม โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นี่ฮะ ที่บอกว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่ไม่ทันได้เจอรถเลยเนี่ย ให้เรารับรถแทนเลยเนี่ย ก็คือคันนี้นะครับ คุณเมย์นะครับ คุณเมย์ ก็กำลังติดตั้งนะครับ ยังยังใจเย็นเลยนะ เนี่ย ยังไม่ได้เอาออกเลย ลูกค้าติดตั้งฟิล์มกรองแสงเป็น optic ด้วยนะฮะ เป็นฟิล์มนิรภัย ฟอร์มแฝงนิรภัยที่เราทำคลิปรีวิวกันว่า ไม้ตีไม่แตก หินขว้างไม่แตกนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างชุดใหญ่อยู่ครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปเชิญทางนี้ครับ นี่จะเป็น shop ฟิล์มของเรานะฮะ นี่ ก็จะมีในส่วนของหนึ่งนะครับวีดูปองนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ ในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะครับ แล้วก็มี สาม อาร์ ดับเบิลยู ครับ จะมี สอง รุ่นครับ อาร์ วัน อาร์ ทู นะครับ พร้อมกับฟิล์ม optic ครับนะฮะ <coughs> นี่ฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงนี้นะฮะ ไวรัสระบาดแล้วก็จะมีนี่ครับ แอลกอฮอล์นี่ล้างโชว์หน่อยในการดูแลให้บริการลูกค้า แล้วก็ช่าง ช่างเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ แม้แต่ตากล้องเองนะครับ ก็ยังใส่แมสนะครับ เพื่อที่จะป้องกันโรคระบาดโควิด แล้วก็ที่นี่นะครับ จะมีการพ่นตลอดเลยนะฮะ พ่นฆ่าเชื้อนะครับ ในส่วนของป้องกันอ่ะ เราจะมีการพ่นเรื่อยๆนะ
ครับ ครับ
อย่างที่เราถ่ายวิดีโอ Live สดเมื่อเมื่อกี่วันนะ เราจะมีการ
เมื่อวาน เมื่อวานหรือเปล่า
พ่น พ่นโควิดนะครับใช่ครับ
ใช่
เราจะพ่นเรื่อยๆเนาะ ต้องป้องกันนะครับ <coughs> แล้วก็ในส่วนของยังยัง
เฮ้ยน้อง น้องน้อง
พูดเยอะไง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วแหม แล้วก็ในส่วนของอ่าการพ่นฆ่าเชื้อโควิดเนี่ยเราก็มีบริการนะ
ครับ
สำหรับรถที่อยากจะเข้ามาใช้บริการนั่นคือนี่ครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่ตั้ม
แต่ละรุ่นเป็นไงเท่ากันหมด
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือว่ารถเก๋งนะ
ใช่ครับ และเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสตัวร้ายโควิดครับพี่ตั้ม
ครับ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
ครับผม
ก็คือโปรโมชั่นของเรานะฮะ ซึ่งเราจะจัดกันมีเลือกสามแบบครับ
ยังไงบ้างครับ
หนึ่งก็คือเงินสดลด ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อ่า สอง ถ้าลูกค้าไม่ต้องการเงินสดก็คือราคาเต็ม แต่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด หก เดือนครับศูนย์เปอร์เซ็นต์
มีธนาคารอะไรบ้างครับน้องหญิง
กสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีครับ
โอเคแจ่มเลย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ หก เดือน และโปรต่อที่สามครับถ้าเกิดลูกค้าบอกไม่ เงินสดลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังสามารถเลือกนี่ครับ
ครับ
พ่น โควิดฟรีแต่ว่า
โอ้โหสุดยอดไปเลย
มูลค่าของสินค้านะครับจะต้อง ห้าพัน บาทขึ้นไปนะ
ครับแล้วเจ้าพ่นป้องกันโควิดเนี่ยอยู่ได้กี่วันครับน้องหญิง
โอเค เจ็ดวันครับ
อืมอยู่ได้ถึงเจ็ดวันเลยสบายเลยอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับและหลายคนก็ถามว่าเอ้ยมันมีแอลกอฮอล์มันจะทำลายเบาะหรือเปล่า
ครับ
ขอบอกว่าของเราเป็นน้ำยาเฉพาะพิเศษนะครับไม่มีแอลกอฮอล์
ออกแบบมาสำหรับพ่นในรถนะครับ
ใช่ครับไม่ใช่ไม่มีแอลกอฮอล์พูดผิดหมายถึงว่าออกแบบมาสำหรับพ่นในรถ
ครับ
ไม่ใช่การที่เอาแอลกอฮอล์ไปผสม
ใช่ครับ
แล้วก็คือเราดูโซเชียลใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราเห็นคลิปต่างๆนานาเลยนะที่เอาแอลกอฮอล์ไปผสมเอาไปพ่นเองนู่นนี่นั่นผิดนะครับเพราะว่า
อันที่เราเรียนวิทยาศาสตร์มานะแอลกอฮอล์กับยามันจะกัดกัน
ใช่ มันจะมีผลต่อรถนะครับ
ครับ
ก็จะไม่เหมือนกับน้ำยาตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นำเข้าจากประเทศไหนนะครับพี่ตั้ม
อ่าจะเป็นอังกฤษนะ ยู เคนะครับ
อ่าใช่ครับก็มีใบ cer นะครับเรามีใบ
ครับ
cer ด้วย
ของสถาบันเมดิมาร์คไซเอนติฟิกนะครับ
นี่จำแม่นตบมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ มี cer มี
<laughs> ไม่
cer อ่ะมี cer
อันนี้ Live สดไงถ้าจะถ่ายคลิปแล้วจะบอกตัดภาพมาที่ใบ cer ด้วยครับปุ้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มี cer มี cer
โอเค ก็โปรโมชั่นของเราก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเรามีการป้องกันอย่างดีเข้ามาใช้บริการได้นะครับโอเคแต่วันนี้
ครับ
จบไหมหรือว่าจะพาไปดู shop อีกรอบหนึ่งดีไหม
เอ่อได้ได้ได้
ได้ได้ไปดู shop
ไหนๆก็ มีโอกาสได้พาเดินแล้ว
เดิน
ส่งลูกค้ากลับแล้ว
ใช่
วันนี้ก็สบายสบาย
สบายสบายชิวๆ
ยามบ่าย ตอนแรกนึกว่าร้านตัดผมไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่ Focal Focal Shop นะ
นี่ช่างกำลังติดตั้งซับปะโอ้ซับลูกเบอเริ่มเลยหญิง
ใช่ ลูกเบอร์เริ่มเลย
<laughs> ดูดิ เต็มท้ายรถเลย
อ๋อเอ็ม พี พี เอ็กซ์ สิบ เอส ไง
ครับ จัดลูกเบอเริ่มเลย
กลัวไม่ตืด นี่ให้มีหน้าดอกลำโพงด้วยนะลองช็อปนะ นะ อ่าโอเคครับเรียบร้อย
มี shop ให้เพื่อนๆได้เข้ามาสัมผัสของจริง
ใช่สัมผัสบรรยากาศ
ใช่
สัมผัสบรรยากาศแบบฝรั่งเศส มาก็ได้พูดเราต้องพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยว่า สวัสดีฝรั่งเศสอะไรนะ
อ่าอ่า bonjour
อ่าบองบองชุก <laughs> อิตาลีอิตาลี
ให้อิตาลีอ่ะ
นึกไม่ออก
อิตาลีรู้จักแต่เต te amo te amo
เตอา เนี่ย ถ้าเราเราเข้ามาที่เราฝั่งฝั่งฝั่งทางอะไรซ้ายซ้ายมือแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบอิอิตาลี
แต่ว่า เอกเออเองลำโพงเราอ่า made in Italy ก็จริงแต่ว่ามีการกักตุนไว้สิบสี่วันนะครับก่อน
เออเหรอ กักไว้ก่อน
กักไว้ก่อนสิบสี่วันนะอ่ามี วี เอ็ม ใหม่คันนะ
อ่าวี เอ็ม อ๋อ อ่าอะไรนะเอาใหม่สวัสดีแบบอิตาลี อิเตโม
<laughs> เตียโม
เต้โมฝรั่งเศสในฝรั่งเศส
บังชิว
Bonjour นะครับ
ไปเรื่อยครับเราตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาขอบคุณแบบอิตาลีฝรั่งเศสแล้วกัน
ได้ครับ
อ่าเยอรมันต้องไปซ้อมมาด้วยนะเดี๋ยวน้อยใจ
ได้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 
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ